สวัสดีครับ ตัวใหญ่ๆเจอไหม วันนี้พามาจับปลาข่อน อู้ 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 นั่นไง ตัวที่มันบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่เนี่ย อื้อหือ โคลนมันลึกขนาดนี้เนาะ หาเจอได้นี่ ดูนั่น ข้างหลัง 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 นั่นนะ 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 ดูดะ ดูดะแล้ว ไปไม่รอดแล้ว เรียบร้อย
มันตกค้างอยู่เยอะเลย มันเอาเที่ยวหากันสามรอบ ยังมีตกค้างอยู่
นั่นไง ปลาดุก อุ้ย ปลาช่อน โอ้โห โคลนมันลึกด้วยเนาะ
พวกที่เหลือดีเซนเซียนะนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
มันหลบเก่งนะ ที่เหลือเนี่ย
ใช่
เห็นไหม ลงตรงนี้ปั๊บหายเลย
พวกนี้นี่ซือแป๋เรียกอาจารย์ ซ่อนเก่ง เดี๋ยวนี่น้ำแห้งนี่มันจะอยู่ยังไง
อืม
เรียบร้อย
ไม่ใช่สิบแล้วนี่
เออ
ไม่สงสารมันตอนแรกอะว่าจะจับไปปล่อย ไม่คิดว่ามันจะมีหลายขนาดนี้ นึกว่ามีตัวสองตัวนะ
โอ้ย เป็นไปได้ตัวสองตัว เพราะว่าโคลนมันลึก
เออ
ปลามันหลบได้เวลาจับ นี่จะให้เขามาลอกไหมเนี่ย
เหรอ
ไอ้ศักดิ์ก็ไม่อยู่แล้วไง ก็พอดีแล้ว ถ้าฝนไม่ตกมาใส่ก็ มันกลับมารอบนี้
ตกมาใส่ก็ให้มัน
ถ้าฝนตกมาใส่ก็ให้มันอยู่ไป
ให้มันอยู่
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
น่าสงสารมัน มันเยอะ ปลามันไหล มันกลัวมันจะมาแห้งตาย
ครับ แต่ถ้าโคลนลึกขนาดนี้มันไม่ตายนะ
เหรอ
มันก็จะ
แหกอยู่ได้
ซ่อนตัวมันอยู่ข้างล่างนู่นแหละ เวลาฝนตกนั่นแหละมันถึง
อ๋อ ไม่น่าจะตาย แต่ว่าปลาพวกนี้อาจจะ
ปลาช่อนปลาดุกก็อยู่ได้นะพวกนี้
นี่เลยนะ เหยียบ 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 นี่ เมื่อกี้เห็นปลาดุกตัวนึง มุดไวเว้ย
ไว โคลนมันลึก มันเป็นโคลน
ปลาหมอ
นั่น ปลาหมอ ดึกดัก ดึกดัก
บ่อปลาไหลมันก็มีอยู่ มันก็มี
ฮะ
ปลาไหล
ปลาไหล
มันมีไม้เสียบมัน
เจอรูไหม
นี่เมื่อกี้เห็นคล้ายๆ มันบุดๆ ขึ้นตรงนั้นนะ
ไม่ลง ปลาข่อน ปลา
ออกมา จะไปปล่อยด้วย
ถ้าไม่ออกมาแห้งตายอยู่ในนี้นะ
มันจะแห้งตายอยู่ในนี้ นี่เขาหาปลาไหลเขาหากันอย่างนี้ เห็นเขาโกยกันอย่างนี้นะ
ครับ โคลนทั้งนั้น ไม่ค่อยทันมันหรอก โคลนมันลึก
โกยไม่ทันนะ
คือสิเบิดแล้วล่ะ ยังไม่หมดก็หายาก ผมขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ